แน่นอนนะครับอ่ะฝั่งนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวอ่ะโอเค เดี๋ยวขอไมค์ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อเวทีตรงนี้ให้กับน้อง joongdunk เลยแล้วกันนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับ เดินช้อปปิ้งกันต่อครับ กับเธอชวนจิ้นฟินหน้าฝนที่ศูนย์การค้า Terminal 21 สาขาพระราม3วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับบ้านดีๆนะทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วสวัสดีครับ
กลับแล้วเจอกันครับผมดังฮะ
ครับผม โย โอ้ยระวังครับระวังระวังระวัง Watch out watch out bro watch out guys โดดเรียนเหรอครับ อ๋อไม่ได้โดดเรียน ถ้าโดดเรียนเป็นเด็กดื้อนะครับ เด็กดื้อนะ
โอ้ย เด็กดื้อต้องโดนอะไรครับ
อ๋อ เด็ก เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เดี๋ยวจะโดนโป้ง Yeah ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขอโทษนะครับ
มามีฝากกดซื้อบัตรด้วยนะครับ ใน JMMTV Fan Day in Bangkok นะครับผม อยากเจอ แฟนคลับชาวไทยนะครับผม อยากเจอชาวไทยมาก อยากเจอทุกคนเลยนะครับผม แต่ว่าแบบเป็นครั้งแรกที่แบบจัดที่ Bangkok ด้วยครับผม ตอนแรกก็แบบเราก็ไม่ได้นึกว่าจะมี เพราะว่าแบบปกติเราเจอกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ก็จะแบบเปลี่ยน
เอา
feel ครับผม จะมีแบบเป็นมีโชว์พิเศษ แล้วนอกจากนั้นก็มี Final EP ด้วยครับผมก็ 2 in 1 ไปเลยครับผมก็ฝากด้วยครับอวยพรนะครับ
ไปอวยพรกันครับ
สาธุสาธุเพียงเพียงขอให้โดนขอให้ได้
อ๋อไปบนนะไปบน
โห
บนที่ไหน
บนตรงนี้เหรอ
บน
ถ้าเกิดบนนี้แล้วก็เขาแบบไปซื้อบัตรมาให้เลยให้เลย
ที่มันดังๆอ่ะที่ดังๆอ่ะโอ้โห
อะไรนะ จ้างกดบัตรให้เหรอ ได้เดี๋ยวผมกดให้มา เดี๋ยว อยากได้
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไร
อะไรนะ
ฮะ
ว่าไงนะ
อะไรนะ
ว่าไงนะ
เห็นอันนึงแบบรุ่นพี่นักแสดงเขาบอกว่าอะไรนะพี่อยากได้บัตรโซนไหนอะไรอย่างงี้แล้วเขาบอกว่าอะไรนะอยากได้บัตรโซน พี่พี่อยากได้บัตรโซนถ้าพี่ได้บัตรโซนไหนอะพี่เอามาให้ผมเดี๋ยวผมขายพี่10,000
อันนี้คือ
คืออะไรอะ
ทีมเอ็มเหรอ
ฮะ
นี่คือนี่เหรอ
อะไรพี่
นี่คืออะไร คืออะไร
พี่กินพี่กิน
อ๋อ
สวัสดีครับ
จุงซอก
โห
จุงซอก
จุงจุง
อย่าน้อยดิ
เฮ้ยอย่าน้อยอย่าน้อย
ถ้าจุงจุงไหนไหนทำให้ดูหน่อยมันต้องทำยังไงฮะ
ถ้า ถ้า
ต้องทำยังไงถ้าจุงจุง ทำไงอ่ะ
เอาจุงจุง
อันนี้เหรอ
จะบอกเลยว่าตั้งแต่
เหนียวให้ดูหน่อย
ขึ้นเวทีเหรอขึ้นเวทีใช่ไหม
โอเคขึ้นเวที
ขึ้นเวทีหน่อย เขาบอกว่าเขาเห็นความน่ารัก
ดีไหมครับโอเคครับตรงนี้
ได้ ขึ้นไปอีกเหรอ
นี่
ตรงนี้นะ
ข้างหลังด้วยเห็นไหมข้างหลัง
ข้างหลังด้วย
yeah
จริงอะอย่าน้อยดีไม่เคยร้องเลยเนาะ ใช่ คือมันไม่มีโอกาสร้องอ่ะมันแบบ คือไม่อยากจะพูดนะแต่จำเนื้อไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมเปิดเนื้อให้ก็ได้
มาดิลองดู
อย่าน้อยดีใช่ปะ
ร้องว่าไงนะครับ ขึ้นยังไงนะ
หากว่าโลกนี้ ไม่ใช่แค่เธอ จะมีคำนี้ที่ดีใจเสมอ ถ้าเห็นรอยยิ้มของเธอทุกครั้งที่ฉันได้เจอ ฉันก็เผลอยิ้มตามเธอทุกที ต่อให้โลกนี้หมุนไปสักเท่าไหร เก็บมันเอาไว้ อย่าทำให้มันหายไปแต่ให้รอยยิ้มของเธอสดใสเหมือนเดิมสักครั้ง ไม่ต้องยิ้มให้กันแค่ยิ้มให้ตัวเองก็พอ
เพราะเกินไปแล้ว
ไม่เอาจริงว่าเพลงนี้ถ้าแบบใส่เศร้าเศร้าๆมันก็เศร้าเนาะแต่สมมติว่าแบบ
อย่าเศร้าเลยอย่าเศร้าเลย happy ดีกว่า
ก็เนี่ยอย่าหน่อยดิ
เรียกว่าคนตัดหญ้าไง
แล้วเป็นมีมนะแล้วเป็นมีมเลยนี่สมมติว่าทุกคนกำลังเถียงถกเถียงอยู่ดัง เอ เอ นะนี่คอฟฟีโน่แดง นี่เดินอย่างนี้เลย อ๋อมีอะไรเหรอ โอเคโอเค
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ ไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้เลยใช่ไหมไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ อุ๊ยลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว
ช่างมันเนาะช่างมันช่างมัน อะไรนะ
ทุกคนสบายดีใช่ไหม
น่ารักเกินไป
อะไรอะ ดังน่ารักแล้วผมไม่น่ารักหรอ
ไอ้คุณน่ารักอยู่แล้ว
ฮะ
อันนี้เขาน่ารักน่ารักที่สุดเลยนะ
ไว้ไก่
น่ารักเกินไป
หยอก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 
ใช่ใช่น่ารัก
หยอกนะหยอกนะ รัก รัก อะ อะไร จุงว่าจุงน่ารักเหรอ
น่ารักครับน่ารักมากเลยนะ
น่ารักนะ เออ <laughs> ชมมาอย่างนี้ก็ไปไม่ถูกกันนะ เออ
เขินเขิน
เออไม่เป็นไรละ ใครน่ารักก็ได้ เนี่ยขนาดทุกคนยังน่ารักเลยเออ
ใช่ครับผม น่ารักแล้วรักไหมครับ
โอ้โห ผมน่ารักไหมผมน่ารักไหม
โอ้โห น่ารัก ที่สุด น่ารักเกินไป
เรารักไหมเรารักไหม
แบบ รักที่สุดอยู่แล้ว
เออ
รักแบบโอ้โห
สมมติว่าต้องเรียนความสำคัญระหว่างอันนี้คืองานจุงครอบครัว
โห
เพื่อน อ่ะวางเลยอ่ะจุงเพื่อนอ่ะวางนะจุงโหจุงก็ถือไม่
จุงกับเพื่อนคืออะไรก็จุงก็เป็นเพื่อนกัน
อ่ะ วางวางวาง
อย่า
อย่าแรงดิ
เฮ้ยอย่าโอ้ยโอ้โหเกินไม่ได้เข้าร้านนะ
เดี๋ยวนี้ผม เดี๋ยวนี้ผมไม่เรียกว่าเพื่อนแล้ว
อ๋อเรียกว่าอะไรเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทนะ อ๋อเพื่อนรักเพื่อนรักครับ
เออ
เพื่อนรักครับรักเพื่อนรักรักเพื่อนไหม
เออ ก็รักเพื่อนอยู่แล้วรักเพื่อนอยู่แล้ว
เออ รักเพื่อนเสมอครับผม
โอ้
รักอยู่แล้ว
เพื่อนนะ
รักเพื่อน
ใช่
<laughs> เราเน้นนะว่าเพื่อน รักเพื่อน
อย่าทำอย่างนี้ไม่รักกับใครหยอกหยอกหยอกหยุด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  โอ้ยช่วงนี้
ลิขสิทธิ์หลายล้านนะอันเนี้ย
อย่าเพิ่ง อย่าช่วงนี้เก็บตังค์ทำบ้านอยู่นะเดี๋ยว มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอะไรนะ
ครับ รับสมัครแม่บ้านไหม
จะมาเป็นแม่บ้านเหรอ
เออ เนี่ยเขาอยากมาเป็นแม่บ้าน
รับยาม
โอ้โห รับคนตัดหญ้าไหมรับคนตัดหญ้าเปล่าฮะ รับคนตัดหญ้าไหมฮะ
โอ้
รับปะ
ถ้าคุณมาเป็นคนตัดหญ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะปูหญ้าทั้งสนามเลยเออ
โอ้โหตัดทั้งวันไม่หมด
แล้ว ไม่อยากจะพูดนะจริงๆเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันเลี้ยงตัวเองได้
เออ
จริง ทุกวันนี้
เคย ยังไม่เคยเลยเนี่ยยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเอาเอ็ดเวิร์ดมาให้ดูเลย
อะไรนะ
ใช่ตอนนั้นเอาฮารุโตะมาให้ดูเนี่ยไม่เคยเอาเอ็ดเวิร์ดมาให้ดู เออถึงเวลาแล้วถึงเวลาต้องเอามาแล้วเราไม่ต้องบอกนะว่าต้องมาดูเองอะไม่ไปบอกเอามา
เออ เออ อะไรนะ กบเหรอโอ้ยนะ
เดี๋ยวก่อนผมทิ่มตาเนี่ยเดี๋ยวทำให้
ผม ผมมันแยงตา
ไม่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นี่เทคนิคแม่สอนมา อันนี้ไม่เป็นไรไม่ได้แยงตา แต่ว่าคุณมันแยงใจจังเลย
ไม่ ได้แยงตา เออ เมื่อกี้ก็กูจะเล่นอยู่เนี่ยเมื่อกี้ จะเล่นอยู่เนี่ยเมื่อกี้ ฮะ หมาแดงคือผมเนี่ย
อันนี้จริงจังเกินอ่ะ
คือผมเนี่ยอยากจะผมจะเลี้ยงมากเลยครับแต่ผมเนี่ยอยากจะ เลี้ยง แค่ตอนที่มันเด็ก
ได้เดี๋ยวตอนโตเอามาเป็นเพื่อนฮารุโตะ
มัน พอ พอเป็นอย่างนั้นมันทำไม่ได้ไงมันเราต้องเลี้ยงจนกว่ามันจะโตถูกต้องไหม ฮะ ใช่ ใช่อ่ะลองถามดังว่าแบบการเลี้ยงประสบการณ์เลี้ยงหมามันแบบมันยากลำบากแค่ไหนแบบ
อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงคลิฟฟอร์ดอะรู้จักคลิฟฟอร์ดปะ
มีพวก คลิฟฟอร์ด
หมาแดงอะหมาแดงที่มันตัวใหญ่ๆเคยเห็นไหม รู้จักว่ารู้จักว่า
ตัวใหญ่มาก
อยากเลี้ยงตัวนั้นอยากเลี้ยงตัวนั้นแล้วเอามาเป็นเพื่อนฮารุโตะ
เหรอ
เป็นเพื่อนมัน work ไหมฮะ อะไรนะ โอ้โหเกิน
ก็อาจจะหมาก็อาจจะเหลือหมาแค่หนึ่งตัว ไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหถามตรงประเด็นมาก นี่ คุณแม่ครับได้ยินไหมครับนี่หาก่อน ครับคุณแม่ครับอยากเลี้ยง Ragdoll ครับ อยากเลี้ยง Ragdoll ดีไหมครับ
อ๋อ
ดีนะครับผมเดี๋ยวแม่เอาจริงๆผมตกลงกับแม่ตกลงกับพ่อแม่ไว้แล้วว่าพ่อแม่จะยอมให้ผมเลี้ยงแมวแต่ผมอ่ะต้องสร้างห้องให้มันก่อน เพราะว่าแบบเรียกว่าไงนะคือแบบตอนนี้คือแบบฮารุโตะก็เอาไปแล้วแบบห้องนั่งเล่นเอาไปแล้วคนเดียวแล้วแล้วตอนนี้ก็แบบไม่มีห้องเหลือให้แบบสัตว์เลี้ยงก็พ่อแม่ก็เลยแบบไม่อยากให้แบบแมวหมาอยู่ด้วยกันตอนแรกๆก็เลยแบบอ่ะพ่อก็เลยบอกอ่ะดังต้องสร้างข้างหน้าให้นะ
เฮ้ย เฮ้ยมัน
ไม่รู้ว่าพ่อแบบหลอกให้สร้างหรือเปล่า
จะบอกว่ามันเอา
อะ
จะบอกว่าระดับเสียดังแล้วเนี่ย
เอ้ย
แค่บ้านเล็กๆสำหรับแบบน้องแมวเนี่ยโอ้ยไม่คณามือเลย
ไม่ พ่อไม่ได้อยากได้บ้านเล็กๆพ่ออยากได้ห้องแบบคนอยู่ด้วยเลยแล้วคือข้างบนด้วยแบบพ่อเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเลย
เพราะ เพราะสาว
อันนี้ผมว่าไม่ใช่แค่พ่อแมวแล้ว
ข้างบนมันทำได้
ทำได้ต่อเติมได้
ข้างบนมันตรงไหนตรงไหนตรงไหนวะ
อุ้ย
ข้างบนทำได้เหรอข้างล่างทำข้างล่างข้างหน้าทำได้
ต่อเติมได้จำ ชั้นจอดรถจำได้ปะ มันจะมีว่างๆข้างบนเราก็ต่อเติมมาข้างบน
อ๋อ
แบบต่อใหญ่เลยแล้วก็แบบ สร้างบันไดขึ้นมาแบบปึ๊บขึ้นห้องนั้นเลยได้
อ๋อ
อันนี้คือเราจริงจังกันเกินนะเนี่ย
อุ้ยไม่เท่าไหร่เลยดังกระดิกนิ้วปุ๊บขึ้นเลย โอ้โห
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวให้
โอ้ เราก็มีภาระนะ เราก็มีภาระ
อ๋อมาอยู่กับจุงเลย โอ้อยู่เขาอยู่กับพ่อแม่เขาอยู่กับพ่อแม่น้องด้วย อ๋อเขาห้องเยอะเหรอ
ห้องเยอะนะหนึ่งสองสามสี่ สี่
สี่รวมห้องน้ำ
สี่ พี่เมย์บอกว่าสนุกกันอยู่ใช่ไหม สนุกกันอยู่ใช่ไหม
อันนี้กำลังแบบอันนี้คือกำลังเมาส์มันเลยอ่ะ ได้ได้ครับพี่เมย์ถาม ยายายา อันนี้คือท่าคิดท่าคิด
อะไรนะ
ท่าคิดเมื่อกี้คุณทำท่าคิดเหรอ
อยากได้ท่าคิสไหมครับ
เฮ้ย ไหนไหนต้องทำยังไงคิส
เอาปะล่ะ
อ่าไหนอ่ะ เขาไม่
อ่ะ
เขาไม่กล้าอยู่แล้วเขาไม่กล้าอยู่แล้ว
กู กล้านะ
เอามาดิ เออ
พี่
เนี่ย
นะ
เนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนใจนะ10
อะไร
9 8 7 6 5 3 2 1โอ้โหมันไม่น่า
ไม่แล้วเหตุผลคือเขามีพ่อมีแม่
อ๋อไม่ใช่คนจริงเราอ่ะ
เรา ฮะ
คนไม่จริง อ่ะพี่เมย์บอกให้ถ่ายรูป <laughs> มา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 
มีเด็กมีเล็กแบบเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย 13 ขวบเนี่ย
มีเด็กมีเล็ก
ฮะ รู้จริงเหรอ ถ่ายรูปรวมนะครับ
ถ่ายรูปรวมกันนะครับ แสงมันได้ 愛してる。こんにちは、皆さん、愛してる。โชคดีมึง นั่งไหม
วิดีโอนะครับ
โอ้ระวังระวังระวัง
เงาว่างเปล่า จากเธอชาคืนที่เหงาใจ มามามาอบอุ่นกว่า ทำอะไรอ่ะ อ๋อเอาเหรอยังไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยวเราจะมองหน้ากัน
แล้วก็เปิด
แล้วก็เปิดนี่นะ
แล้วก็แพนให้ครบทุกมุม
เอาทำไมไม่ออกไปอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ take ใหม่อ่ะพี่เมย์แบบเดินเดินเดินลงไปนะ
สามแล้วเดินนะเดินนะแล้วก็หมุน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 แล้วก็ตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะพี่เมย์นะ สามสอง
เย้ เย้ขอบคุณครับ
ความรักจากเธอจากคืน
คิดถึงนะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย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 
พี่เมย์
ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณครับ Thank you so much. See you guys soon. See you guys soon ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Love you.